เปาอย่าทำพี่เขาลูก เสียขวัญค่ะกระเทยโดนหมาข่มขืน
มึงกูไม่ไหวจริงๆนะเว้ยกูจะแบบกูจะอ้วกอะคือแบบผู้ชายกูยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยอะเจอกับหมา คือพี่ก็อยากให้ผู้ชายมาเอาพี่บ้าง
ไม่ใช่หมานะลูก
ปอเปาเข้าใจไหมไม่ใช่หมา เออพี่เข้าใจไหมลูกว่าหนูเงี่ยนค่ะพี่ทำช่วยหนูไม่ได้จริง
เปาก็เป็น ผู้ชายนะครับ เป็นหมาตัวผู้มีหำเหมือนกัน
พอวิดีโอไปตัดต่อกูว่าหา ไหม
ยัง
เป่าเป่า เป่าเอานี้เราต้องคุยกันละเราต้องคุยกันใหม่ เราเป็นมนุษย์ เธอเป็นสุนัข ไม่สามารถ ทำอะไรแบบนั้นลงไปได้ เข้าใจไหมหยุดพฤติกรรมนั้นเสีย หยุดหยุดหยุดเลย ไม่เอาไม่เอาอยู่นิ่งๆ ห้ามนอน เป็นอะไรอยากเกิดเธอเป็นอะไรฝนตกเธอเป็นอะไรฉันถามเธอจริงๆเธอเป็นอะไรเนอะเธอบ้าเหรอเอากับคนน่ะแล้วฉันมาแขนกูด้วย มึงเอากับแขนกูแขนกูไม่รู้ตรงไหนรูขุมขนกูด้วยนะอะไรนะ กูพูดไม่ได้ กูไม่เป็นไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ สาธิต แขนเนี่ยเอาไม่ได้ อ้าว
โอเคต้องจำเป็นต้องแขนข้างนั้นด้วยแขนข้างนี้ ต้องแขนข้างนั้นด้วยอะมึง
เดี๋ยวเอาถามจริงมือกูหน้าเหมือนหมาตรงไหน อ่ะกูพี่ถามนะอันเนี้ย มันเหมือนหมาตรงไหน ส่วนเนี้ย เหมือนไหม ไม่ต้องเขินค่ะ แขนกู ไม่ใช่มือ น่ะดู โอ้ย โอ้ตายแล้วกูยอมเลยจริงๆ
ยอมหมายอมเป็นเมียหมา
ไม่ใช่ กูรักษามือไม่ได้จริงๆนะกูกราบละ เอาจริงๆแล้วมนุษย์ก็แค่มนุษย์อ่ะก็ยากที่อย่างถึงแล้วแต่พี่ไม่รู้จิตใจหนูทำด้วยอะไร
ถึงก็กอหมา
มันยากที่อย่างถึงกว่าพี่ไม่สามารถเรียนตำราจิตวิทยาแล้วสามารถอย่างรู้ถึงหมาได้นะลูกนะเข้าใจพี่นะลูกเนาะ โอ้ย ไปละ หายยัง หายไม่ต้องงอนไม่ร้องไห้อุ้ยน้ำตาไหลเลย อะไรแค่แขนกูไม่ให้เอาทีน้ำตาไหล หมาเหี้ย โถอีผู้ชายอีผู้ชายอีผู้ชายเงี่ยนเหงาเอาแต่ใจ อีหมาเงี่ยนเหงาเอาแต่ใจ ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเก็บประสบการณ์นี้ไว้แล้วอย่าไปทำอีกไม่ว่ากับใครทั้งสิ้นเข้าใจไหมคะเข้าใจไหม
น้ำตาไหล
เข้าใจไหมลูก แล้วกูว่ามึงเป็นโรคจิตแล้วล่ะที่นอนกูเนี่ยก็ไม่ใช่หมาแต่มึงก็เลียเอาเลียเอา นะโอ้กูกราบมึงเยีย อีหมาเหี้ยกูกราบละ กูคารวะมึงเลยล่ะ
มีแต่คนยอมมันนะกูยอมจริงๆนะอีหมาเหี้ย
โถอีหมาเงี่ยนโหย มึงนี่นะดอกลอยเร่หน้าซื่อใจล่าสันดานล้านวิอีเวนดัดจริตตอแหล บ้านนะไม่ใช่ซ่องแหมทำตัวอย่างอีกะลี ผู้ชายหน้าง่ายใจง่าย ฟังรู้เรื่องเหรอ
มองหน้า มองหน้ามองหน้า มองหน้า ทำไม กู
เดี๋ยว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 
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
กูทำไม
หยุด stop หรือว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ที่สเปรย์ที่ฉีดหัวฉัน ทำให้หมาเมา แต่กูว่าเป็นกลิ่นวานิลาแน่ๆแหละ
เออ
กลิ่น
นั่นไงมันไปแล้ว หมากูเริ่มไปแล้วค่ะ หมาไปแล้ว
เอาจริงอยากจะถามคำเดียวว่ากูเหมือนหมาเหรอ กูเหมือนหมาขนาดนั้นเหรอ อ๋อบอกใช่
อ๋อใช่ด้วยใช่
ไม่ใช่ไม่เหมือนนะ
ไก่หน้าหมา คลิป4 นาทีนะไอ้เหี้ย